สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
ถ่ายได้
ก็สวัสดีนะครับผมเอ็กซ์ดอนปากแปรนะครับกลับมาเบิ่งลุงเหลี่ยมนะครับ เห็นยังลุงเหลี่ยม
ทำกับเขาว ไปแล้ว นี่คือแกงนะครับใส่ผักสะแงะแซ่บๆ แกงหน่อไม้ บัดนี้ก็จะทอดไอ้ปูหน้า ชุบแป้ง โกกิกับปลาช่อน
เพื่อนไหนจากโลหรอเมื่อวานไอ้ตามเพื่อนไหนจากโล
ประมาณจะ4 โลละ3-4 โลนี่ละ มาเบิ่งมันจะเป็น ชุบแป้งทอดหรือทอดแป้งชุบ
เครื่องเสียคือ ทอดแป้งชุบอยู่ดอกลุงเหลี่ยม
ปลาคอตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลละให้อัน หน้าบนมื้อเช้านี่ เจ้าของเอาตัวน้อยๆก็ได้ดอกผู้น้อยกินน้อยๆกินผู้เดียวบ่เปลียง กับข้าวกับน้ำบ่เปลียงบ่เปลียง ครับปูหน้าน้อยแกะไว้แล้ว จะทอดชุบแป้งโกกิ กับแกงหน่อไม้กับ อาหารพื้นบ้านครับลุงเดี๋ยวมากินอย่างนี้แหละ
แป้งโกกิ
กินแบบ
จักปี
ฟุฟเฟ่ฟุฟเฟอร์บ่ค่อยถนัดปานใดแต่ว่ามีกะมักคือกันละ
ลุงเหลี่ยมแป้งโกกิดองจักปีละ
แป้งโกกิเปิดไว้แต่ถึงหมดแล้วแต่ว่าที่แมงสาบลงแต่ทอดสุกมันก็ได้ให้เขาละ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์อยู่ได้โดนนะ เฮ้ยผมเป็นสปอนเซอร์ หยุดแล้ว
แป้งทอดปึ๊บ
ลุงเหลี่ยมบ่พริกบ่อิหยังกันวะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจักหน่อยวะ
ไปโดนแล้ว ปึ๊บ มันบ่มีแป้งข้าวเหนียวใส่เนาะ
ครับ
แป้งข้าวเหนียวใส่มันจะจับตัวอย่าง เลย แก๊สเบิด บ่ได้ไปเติม ไปเปลี่ยนก็มีแต่ถังเก่าๆ ถังแก๊สก็เลย ถังของเจ้าของใหม่ก็เลยเสียดายถัง เลยบ่ทันได้เปลี่ยน เราจะเข้าตลาดไปเติม มาอยู่นี่ 7-8 เดือนแล้ว เพิ่งจะเข้าตลาด3 เที่ย
<laughs> ตลาดไหนล่ะลุงเหลี่ยม
ตลาดกุมภาวะ
เอา
ไปซื้อเนื้อก็ไปซื้อไอ้ เหล็กซื้อปูนนั่นล่ะ
เอาบ่ไปซื้ออยู่ท่ากรุงบ่
ถ้ากรุงบ่ได้เข้าเทื่ออะไรจะมานี่บ่ซื่อๆ
เอามันไกลกว่าบ่แม่นติ
ตั้งแต่ว่ารถน้ำลงน้ำแข็งเขาสมัครคนงานด่วนทับกรุงก็ว่าสิไปเบิ่งก็ บัดยามเที่ยวไปเที่ยวมาหน้าหนาวแฮงสิยากครับ
หน้าหนาวไปแล้วเดี๋ยวนี้ลุงเหลี่ยม
ว่าลามันก็
หน้าฝน
ตุลาเดือนตุลาตุลาตุลาพฤศจิกาไปแล้วเริ่มเข้าหนาว
อืม
เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเขา ช่วงนี้งดเป็นสร้าง
อืม แต่ว่าจ้างให้อยู่
แต่ว่าเป็น นายพรานช่วงนี้ หากินนายพราน
ตอนกลางคืนบ่
หากินหาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดป่าเบ็ดกบ หาปูหาหอย
อืม นักล่าบ่เดี๋ยวนี้
นักล่าเป็นนายพรานนักล่า
อืม
งดเป็นสร้าง ใบสักข้าว
อืม
พอฤดูฝนเนี่ยมันงานบ่ค่อยหลายหรอก
ครับ
ช่วงเขาพรรษา เวลาคนเลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำบุละอีกช่วงนึง
อืม
ก็ทอดช่องกันที่เราเป็นแผ่นบุบที่เรา
อืม
ใส่ไปทั้งแป้ง
เทเบิดเลยตัวลุงเหลี่ยมโค่นเขาให้เข้ากันจะมากินแป้งกรอบๆนั่นตัว
งาน
แป้งหยังนะโอ้บ่แม่นสปอนเซอร์
แป้งโกกินะครับ
อืม ถ้าใช้ช็อกโกแลตอีกสิเป็นแป้งโกหยัง
ไปสิลองเฮ็ดกล้วยทอดเบิ่งอยู่ ได้สูตรมาจาก ไอ้เรื่องเล่า ชาว
ข้าวเกาะ
เรือนจำ
อ๋อ
เรื่องเล่าชาวเรือนจำจากประยุทธ์
เออ
ไอ้
เราเอง
ประยุทธ์ยังวะ ที่เป็นนักโทษนะ
อืม
ครับนักข่าวช่องสามนะ
ไม่ได้ดูเลย แต่บางข่าวน่ะรู้จัก ข่าวนั่นเด้ดังๆลุงเหลี่ยมรู้จักว่าที่ว่าอันคนเป็นอันฝีดาษลิงน่ะแหมออกจาก ลักหนีออกจากอันนั้นเด้
จากใช่ก่อน
ออกจากอัน โรงบาลบ่หรือยังไงเขาคุมตัวไว้ หลบหนีออก ไปรถเก๋งเด้หรือจั่งใดลุงเหลี่ยม คนเป็นโรคฝีดาษอยู่ภูเก็ตแหม
เป็นโรคลิง
โรคฝีดาษลิง เข้ามาใกล้แล้วเด้ ให้ลองเนี่ย
โรคใหม่เขามาระบาดแล้ว
ฮะฝีดาษลิงคล้ายๆว่าเป็น
อันตรายเด้บ่นี่
อืม
คือโควิดนั่นแหละ
แม่น
แต่มาใหม่ๆอันตราย
ครับเป็นผิว
ร้ายแรง
เป็นตุ่มเป็นหยังคือกันนี่แหมลุงเหลี่ยมเป็นตุ่มเป็นหยัง ร้ายแรงคือกันร้ายแรงคือโควิดนี่ล่ะ ค่ะก็วัณโรคอยู่เด้ โรคใหม่ๆเข้ามา
ไม่เป็นไรคนเราเกิด แก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็แม่นอยู่แต่เก่า
แต่ก็ขอให้อยู่โนดน้อย
แต่เก่าก็เอาลุงเหลี่ยมเงินเอาเก็บเอาเงินแหน่ แต่เก่าก็เป็นโรคยุงบ่ยุงลายบ่ลุงเหลี่ยมแต่เก่า
ไข้เลือดออกกับบักบ่เด้
อืม
ลูกปอตายปีนั้นได้ดาราดังๆ
เพราะ บัดพอเซาอั่นเป็นอันนี้อีกบัดนี้ก็มีโรคใหม่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆโอ้หม้อหมูกระทะเป็นตากินเนาะ
ฮะ
หมูกระทะ
หมูกระทะทุนหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมือใดมัน สิไปซื้อจักครึ่งโลอยู่
เออ
ซื้อมาใส่นั่ง
กิน ครับเลย
งวดหน้าละสิเรียกงวดหน้านี่ละ
อืมไปเรียกว่านา เอาจากหวยใต้ดินก็ว่าแล้วพุ่นละ
มาอยู่นี่บ่ได้ฝันโดนแล้ว เมื่อคืนก่อนนี่ฝันนะ
อืม
ฝันเห็นพญานาคครับ
โอ้อันนั้นแม่นเด้คันว่าฟัน
พญานาค ลงจากต้นโพว่าซั่นเราไปเล่นน้ำมูเราทั้งต้นโพบัดนี้
อืม
เรา ลงจากต้นโพ ลงกัดลงมาในน้ำในคลองน้ำมันก็
อืม
ลอยไปลอยไปเรียกไปยางน้ำเลยในความฝันนี่
อ่า
ยางน้ำเบิ่งสิไปซ้ายวะ ไปขึ้นหิ้งพระของยาย ในความฝันนั่นละยาย
อืม
ผู้หญิง
ฮะ
บ้านเลขที่5
อืม
มันเราก็ว่าอายุเรา78ปีพัน
อืม
นี่ละสงสัยอยู่เด้อ578สงสัยอยู่ งวดสิมานี่
อืม อ้าว
คันผู้ใดโชคดีก็
ครับ
ใส่ซองมาให้ลุงเหลี่ยมมันจักหน่อย
อือ
คันบ่โชคดีก็แล้วไปจ่ายเองค่าเลข
อะฮะ อารมณ์แบบแต่ที่เอกได้ยินมาเขาบอกว่าคันเราฝันแล้วคันเราสมมุติมีสติแล้วเราไปส่องกระจกแล้วคนที่อยู่ในกระจกมันสิบ่แม่นเราเดะ เขาว่า
เขาว่า
อันนี้เป็นตาเป็น เรื่องจริงอยู่เดะหมายถึงว่าเหมือนเราแบบว่าฝันแล้วเหมือนเราไปอยู่ในร่างอีกคนหนึ่งแม่นบ่ เหมือนบ่แม่นเราเลยจั่งซั้นแหมลุงเงียบ
มันว่าได้ออกรถดาวรถพอดีฝันแล้ว
เงียบ อืม
ฝันเห็นพญานาคเขาว่าเจ้าของได้ไปซื้อรถเก๋งรถยางงามโอ้ยว่ะ
อืม
ที่โชคบ่เห็นพญานาคนั่นเนาะ เป็นดังโชคดังลาภไปเถิด
อืม
เบิด แล้วล่ะ
เตาแก๊สเอาไปคืนบ่คิดไปแล้วบ่คิดคือว่าเอาขึ้นไปหยัง
ที่ เมื่อไรอยู่นี่หรอก
อืม
กันขโมยเอามาประกันเงิน
อ๋อ
3,000 มาให้กันถามอีก
<laughs>
ประกันค่าแรงหาบ่จ่ายค่าแรงยืด
เดี๋ยวจะ
เพื่อ
โอ้โหโธ่ ถังแก๊สนี่แพงกว่าอันนี้อยู่เด้อลุงเงียบ <chuckles>
สั่งแค่1,200แต่ว่าฐานนั้นพอได้บ่รู้
ถังนั้นฐานนั้นก็สิว่า5-6,000อยู่บ่ลุงเงียบ ประกันอีกบ่นี่ <laughs>
โอ้ยจะซื้อไอ้นั่นมัน สองหัวเต่านี่มัน บ่มีกระจกแบบนี้หรอกซื้อ 1,000 กว่าบาท 1,500 1,600นึง ฟังข้างนั้นได้สองหัวก่อน
อืม
เห็นว่าน่ากินบ่บ่นี่ซุปแป้งทอด
อืม
ซุปโกกิ
อืม
นะครับ ทอดปลา เป็นไงครับ เป็นจะเป็นกุ๊กบ่
ใหม่จังหน่อยอยู่เด้หรือว่ากำลังเหิมๆบ่กำลัง
ผู้ใดต้องการ ผู้ใดต้องการกุ๊กเด้อต้องการพ่อบ้านยังโสดครับลุงแหลมยังโสดคือเราช่วงนี้โสด
อ๋อ ลุงเหลี่ยมเฮ็ดเรียกว่าลุงเหลี่ยมเฮ็ดปลาเฮ็ดอันนี้ทอดบ่ค่อยอันนี้คือว่าต้องลุงเหลี่ยมต้องเนื้องัวเอาซุ่มหยาบๆนะแม่ลุงเหลี่ยมเห็นบ่เอามาย่าง ลุงเหลี่ยมก็เฮ็ดคือ
หนังก็มีแล้วหนังก็ว่าตามซื้อหนังมาฝากโอ้โห
หยาบบ่
หาชิ้นนี่คิดว่าสิได้กินเป็นปีแล้วครับ บนแถวเขามีหรอกสิได้แช่น้ำกินเอา
เออ เออ
ฟักฟักฟัก
<laughs> ฝากอืม
ลาบเอา พอดีแล้วคือจะแกงผักขี้เหล็กอยู่
อืม
ที่หนังต้มสัก2 มื้อ2 คืนไปละ
คันลุงเหลี่ยมมีจัก200ลุงเหลี่ยมก็ไปซื้ออันนั้นตัวเนื้อร้านหมูลุงเหลี่ยมลุงเหลี่ยมก็บอกว่าอัน ให้ข้ามอันว่าอันนั้น ส่วนลดหมูตัวว่าสิว่า <laughs> เหมือนเพิ่นก็แถมให้จักหน่อยอยู่เดะล่ะ แม่นบ่ล่ะบอกว่าลุงเหลี่ยมว่าจั่งซี้ แถมดีเว้ย <laughs> แถมอีเดียวอีกเด้อ เป็นหยังเราต้องมี เป็นหยังเราต้องเอาดีนะว่าลุงเหลี่ยม
คนมักขม
คันเราดีอยู่แล้วล่ะลุงเหลี่ยม
ถ้าเขาดีอยู่แล้วเขาก็เอามาเพิ่มไปอีก
อ๋อ เออแล้วอย่างนี้ลุงเหลี่ยมกินหอมฉุยบ่ <laughs>
โอ้ยทอดปลาช่อนมาพี่น้อง น่าแซ่บขนาดเลย
อืม
นี่แต่บอกคงมาต่ำอีกซะบ่ หลายอย่างเลยเถอะอยู่ผู้เดียวกินจังไดก็ได้ดอก
เอาคันมีลูกมีเมียให้เต่านะ <laughs>
มีลูกเมียก็เฮ็ดเพิ่มอีกอยู่
เป็นน่ะ
เบอร์9นะครับเบอร์โทรผู้ที่สนใจเด้อกุ๊กพ่อบ้าน
0 0
098นะครับ
0 9 8
235
2 3 5
0678นะครับ
0 6 7 8
เบอร์เก้าเบอร์เดิมโสดครับ
อ่า อืม
โสดโตซับโองมังกรครับเดี๋ยวนี้โอ้ยซับโองแดงครับ
เออ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
โอ้ยเบิ่งรวด
จำนี่ยังว่ามีแต่เป็นมีโอกาสว่าเป็นยังมี
โลกา เคยได้150แต่ว่าปีนี้ได้100
อ่า
เพราะว่ากี่วิธีโดนเด้
อืม
ทำมันได้ ซ่อมเรื่อยๆนะขอโทษเถอะ บ่เคยเห็นกล้ามาละ4 บาทครับไปเหงาเมื่อนั้น แปลเป็นลม
อืม
ได้100แปลเป็นลม
เอาลุงเดี๋ยวอันยังวะ ที่ถาม
เหมือนเราขวดน้อยนึง โลกาได้100เหลือเงินอยู่300กว่าบาทบัดนี้
มีโอกาสว่าเป็นแต่ว่ายังสิมีลูกเลยอีกลุงเนี่ย มีบ่
โอ้ยก็มีแหละเนาะ
เพิ่นยังปึงปังอยู่นั่นนี่
ยังปึงอยู่
อืม
บัดนี้ไปรกอีกของเจ้าหนึ่งเพิ่นว่ามัดในเพิ่นให้5 บาทครับ ดอกเลยร้อยหนึ่งได้500มันโอ้ยดีใจขนาด แต่ว่าก็บืนตายเขาละ เสียแรกว่าได้70แล้ว บ่ายโมง ไปนอนตะข้าวกันหน้าว่าซั่น เกิดไปนอนหลับเพิ่น
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กอุดรปากแปรนะครับ
เออนั่นเป็นสโลแกนแกงปากแปร
อ๋อ